น้ำหนักทีเท่าไหร่ สามสิบ
สอง
สี่ไม่ใช่เหรอ
สามเก้า
วันน้ำหนักสามเก้า
ใช่ที่โรงเรียนแล้วสามเก้า
อัปเดตส่วนสูงร้อย
ห้าสี่
ร้อยห้าสิบสี่เซนติเมตร เวท น้ำหนักสามสิบเก้า สามสิบเก้ากว่าๆตอนนั้นพี่ดีบอกสามเก้าจุดเท่าไหร่นะ จุดห้าไม่เหรอ
ไม่สามสามแปดเมื่อก่อน
เออก็เลย
ตอนปห้าล่าสุดสามแปด
เหรอ สามเก้าเออน้ำหนักสามเก้า ของผม <laughs> ของผมหกสิบเก้า น้ำหนักหกสิบเก้าแล้วคิดดูว่าจะจำมั่มไหมอ่ะ เพื่อนหนูน้ำหนักหกสิบเก้า
ฮีโร่เหรอ
สวัสดีครับน้องดีคนสวยสวัสดีค่ะพี่จ๋า ฮีโร่หนักหกสิบเก้ากิโลกรัม อืม ไม่ใช่เท่าไอ้เจ้าอ้วนเหรอ
หืม โอ้ยเรียกเขาดี
เนาะ ก็เกือบเจ็ดสิบกิโลอ่ะ
เออสตาร์แปดสิบ
อืม เอ็นดู
ประมาณเออ ประมาณใครนะ
ฝากกดขอบคุณกดไลค์ด้วยจ้ะเด้อ
ต่ำกว่าเพื่อนหนูนิดนึง
ผมคอสเพลย์เป็นถังแก๊สเป็นยังไงอ่ะลูกคืออะไร มันคืออะไร
ทำไมถึงต้องบูลลี่ตัวเองครับ
ผมคอสเพลย์เป็นถังแม่ไม่เข้าใจอ่ะ
ถังแก๊สเพราะว่า ถังแก๊สมันจะบวมๆไหมครับมันจะอ้วนๆอะไรเงี้ย
เหรอ
ทำไมต้องบูลลี่ตัวเองด้วยครับ
ที่บอกว่าเป็นยังคือบุหรี่เจ้าของนะลูก
อันนี้คือใครเป็นคนบอกอ่ะ
น้องพูดเองเพื่อนหนูพูดเองฮีโร่พูดเอง
อ๋อ ไม่ที่เขาชอบพูดกันว่าเหมือนถังแก๊สแล้วพวกนี้ก็คือมันแบบเออตัวอ้วนนะครับเพราะถังแก๊สจะบวมๆอ่ะ
ครับ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ตัวกลมๆบวมๆอะไรเงี้ยคนก็เลยเขาชอบพูดกัน
อ๋อเหรอ ขนาดแม่ทำกับข้าวแม่ยังคิดไม่ทันนะเนี่ยหนูไม่ได้ทำกับข้าวไม่ได้อยู่ห้องครัวหนูยังหนูยังคิดทันเนาะ อ๋อหรือว่าจำถังแก๊สอยู่ที่หนองคายที่บ้านคุณยายเพน หรือเปล่า
ก็มาแบบจะบวมๆอ้วนๆหน่อย
อ่าฮะ ใช้คำใช้ศัพท์คำว่าคอสเพย์ด้วยนะ เออไม่ธรรมดา พี่น้องได้ยังกินค่ะตอนแรก บวมครับไม่ไม่ได้โม้เพราะว่าผมอ้วน
ทำไมถึงต้อง
ทำไม
ทำไมต้องบูลลี่ตัวเองด้วย
ไม่น้องไม่ได้บูลลี่ตัวเองหมายว่าคือ คือเขาแบบว่าจริงใจไงเลยบอกว่าเออผมลักษณะแบบนี้สูงเตี้ยดำขาวอ้วนผอมอะไรคือแบบ เออวันหนึ่งวันหนึ่งถ้ามีโอกาสเราได้เจอกัน อะไรประมาณนั้นน่ะ
อุ้ยมันหยดมันหยด
ก็น่าจะจะ feel แบบวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อน เพื่อนวันหนึ่งเรามีโอกาสได้เจอกันหนูก็จะแบบโอ้ยวันนี้อันนี้ไงฮีโร่ หวัดดีนาย อย่างนั้นหรือเปล่า นายหวัดดี หนูก็จะแบบเออวันหนึ่งหนูเจอฮีโร่ฮีโร่แบบนี้แต่แต่ฮีโร่ก็เห็นพิธีผ่านผ่านสื่ออยู่แล้วไง แต่เราไม่เคยเห็นฮีโร่ไงก็จะได้เออก็เรานี่ไงอยู่ในไลฟ์สดเราคอมเมนต์อ่ะหวัดดีอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า เราเอง <laughs> จะเป็น feel นั้นอ่ะ คือพูดเพื่อให้เรารู้แบบเออนี่นี่คือเรานะอะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งมีโอกาส
น้ำยาเอาเนี่ยมันหยดตรงพื้น
อ่ะ
มันเริ่มหยดใส่มือแล้ว
วันหนึ่งมีโอกาสแบบได้เจอกันจะได้แบบเอ้ยก็เราไง ที่อยู่ในไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ย feel นั้นหรือเปล่า <laughs> เอ็นดู เอ็นดูความน่ารัก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันก่อนไลฟ์สดก็ลืมไฮไลท์ <laughs> เดี๋ยว พี่อาทิตย์หลับแน่เลยจริงๆอ้าวล่าสุดกินไอติม อันยศยศทั่วบ้านแล้วพี่น้อง
อ้าวผมไม่ได้ขำเลยเธอขำที่บอกว่าผม
นู่นนู่นนู่นถุงจ้ะ
ผมไม่ทำไกลเลย
ทิ้งได้เลยจ้ะ ไม่ก็เขาก็เพื่อนหนูบอกบุคลิกไง บอกอัตลักษณ์รูปร่างหน้าตาของตัวเองแบบเผื่อวันหนึ่งได้เจอกันแม่นบอพี่น้อง ผมมีนิ้วสิบเอ็ดนิ้ว โอ้เคยเห็นอยู่ว่าจะถาม